โอเค สวัสดีนะคะหมิว หนังสือติวขอหนังสือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ หมิวก็จะมาแจ้งเนาะ ตอนนี้หนังสือหมดแล้วนะคะ มีแค่ชีตนะคะ ถ้าใครหมิวเพิ่งกลับมาจากเที่ยวไทยเนาะหมิวเพิ่งกลับมาจากเที่ยวไทยบางครั้งหมิวก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าหมิวไปเที่ยวไทยตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 16 นะคะ เมื่อวานนี้เพิ่งกลับมาก็พักผ่อน นั่งรถเมื่อยมากเลยนะคะ บางครั้งหมิวอาจจะตอบช้านิดนึงเนาะ เพราะว่าหมิวเห็นพี่ๆสนใจข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วหมิวบางครั้งหมิวก็ไม่ได้ตอบเนาะ เพราะว่าหมิวไปเที่ยวไทยมาวันที่ 11 ถึงวันที่ 16 หมิวไปเที่ยวไทยมา แล้วก็เพิ่งกลับมาเกาหลีเมื่อวันที่ 17 นะคะ กลับมาวันที่ 17 แล้วก็พักผ่อนหมิวก็เลยจะมาตอบคอมเมนต์นะคะ ก็คือ ข้อสอบนะคะ ข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะ ตอนนี้นะคะหมิวขายคู่กันเนาะ จะมีชีตแปลไทยนะคะ แล้วก็หนังสือนะคะ คู่กัน 65,000 ส่งให้ฟรี แต่ว่าตอนนี้นะคะ หนังสือหมดค่ะหมิวไปถามพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าหนังสือน่าจะมาเดือน 2 วันที่ 10 รอนานมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับใครที่สนใจแนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะหมิวก็แบบบางคนก็แบบว่าทักมาถามเนาะหมิวก็เลยจะแนะนำให้ก็คือหนังสือมันรอนาน เดี๋ยวหมิวจะส่งให้2รอบแล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากอ่านแล้วว่ามันเป็นแบบไหนนะคะหมิวก็จะปกติหมิวขายอยู่คู่ละ 65,000 ส่งให้ฟรีนะคะ จะเป็นชีทแปลไทย แล้วก็หนังสือคู่กันนะคะ 65,000 แต่ว่าหนังสือนะคะ รอเดือน 2 วันที่ 10 รอนานมากๆเลยหมิวก็เลยจะแก้ปัญหาโดยการส่งชีทให้อ่านก่อนนะคะ ส่งชีทให้อ่านก่อนแล้วถ้าหนังสือมาเดี๋ยวหมิวจะส่งหนังสือให้ตามทีหลังนะคะ ก็คือต้องบวกค่าส่ง บวกค่าส่ง2รอบเนาะ ก็จะเป็นปกติหมิวขายอยู่คู่ละ 65,000 ส่งให้ฟรีหมิวจะส่งให้2รอบก็บวกค่าส่งไปอีก1รอบนะคะ ก็เป็น 70,000 นะคะ ก็คือหมิวจะส่งชีทให้ก่อน ชีทก็คือเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็ mp3 สามารถไปฝึกก่อนนะคะ ฝึกก่อน พอได้หนังสือมาแล้วหมิวถึงจะ ส่งหนังสือให้ทีหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนังสือหมดค่ะ หนังสือหมดรอนานเลยค่ะ เดือน2ประมาณวันที่10เลยค่ะ เดือน2ประมาณวันที่10เลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะหมิวก็จะส่งให้2รอบนะคะ ถ้าใครสนใจหมิวส่งให้2รอบนะคะ รอบแรกนะคะเป็น mp3 แล้วก็ชีตแปลไทยนะคะ ไปฝึกก่อนค่ะ เอาไปฝึกก่อน ฝึกยังไงนะคะ มันมี mp3 ให้ฝึก ก็คือมันจะมีขาวดำนะคะ สีหมิวหมดพอดีเลย วันจันทร์นะ ถ้าใครสนใจนะคะ วันจันทร์หมิวส่งให้ ก็คือมันจะสีมันหมดพอดีนะคะ แต่ว่ามันก็ดูออกนะคะ มันเป็นขาวดำแบบนี้เนาะ บางเล่มก็เป็นขาวดำ บางเล่มก็เป็น สีแดงน้ำเงินนะคะ เพราะสีหมดพอดี สีหมดพอดี ถ้าใครอยากได้นะคะ ส่งวันจันทร์นะคะ ส่งวันจันทร์ที่เป็นไฮไลท์ทึบๆ ไฮไลท์ทึบๆก็คือเป็น point ของโจทย์นั้นๆนะคะ point ของโจทย์นั้นๆ แล้วเป็นทึบๆสีแบบอ่อนๆนะคะ ก็เป็นคำตอบนะคะ สามารถฝึกเองได้คนเดียวนะคะ ถ้าใครแบบว่า ยังไงอยากเริ่มไปฝึกก่อนนะคะ ก็วันจันทร์หมิวส่งให้ mp3 แล้วก็ชีตแปลไทยนะคะ พอหนังสือมาหมิวก็จะส่งให้อีกรอบนะคะ เพราะว่าหนังสือมันรอนาน ถามพี่เขาแล้วเดือน2วันที่10พี่เขาบอกว่าเดือน2วันที่10หนังสือถึงจะมาสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากรอเนาะไม่อยากรอเอาไปติวก่อนก็ได้นะคะ เอาไปติวก่อนก็ได้ ก็หมิวก็จะเอาค่าส่งนะคะ บวกค่าส่งไป2รอบนะคะ ปกติคู่ละ 65,000 แต่ว่าหมิวจะส่งให้2รอบก็เป็น 70,000 รวมส่งนะคะ เพราะว่าหมิวส่งให้2รอบเนาะ หนังสือมาหมิวถึงจะส่งให้นะคะ สามารถฝึกเองได้คนเดียวนะคะหมิวก็จะส่ง ชีตนะคะ ชีตแปลไทยแล้วก็ mp3 เราก็จดนะคะสำหรับหมิวนะหมิวก็จดแบบ วันละ7ข้อวันละหน้าสำหรับหมิวนะหมิวจำก็คือหมิวจำวันละหน้าวันละหน้านะคะหมิวก็จะจดตรง point ตรงนี้ค่ะ จดตรง point ตรงนี้หมิวไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะหมิวแปลไทยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ point ก็คือ ชื่อประเทศอย่างเป็นทางการ แล้วก็คำตอบก็คือเกาหลีแทฮันมินกุกหมิวก็จะแบบว่าจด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 แล้วหมิวก็จะฟัง mp3 ด้วยเนี่ยมี mp3 ให้ฟังด้วยนะคะ mp3 แล้วก็จะฟังจับ point มัน อ่ะเดี๋ยวหมิวจะเปิดให้ฟัง ฟังดูนะคะ จับ point มันนะคะ
1번 우리나라의 정식 국가 명칭은 무엇입니까?
เนี่ย point ของมันก็คือ 정신국가 point ของโจทย์นี้ก็คือ 정신국가 ก็คือคำตอบก็คือแทนฮันมินกุกแล้วก็จำนะคะจำ point จำคำตอบจำ point จำคำตอบของหมิวก็คือหมิวจะจด point จดคำตอบจด point จดคำตอบ เสร็จแล้วหมิวก็จะมาฟัง mp3 ค่ะเพื่อจับ point ในโจทย์นั้นๆหมิวก็ค่อยๆจำไปทีละหน้าทีละหน้านะคะเพราะว่าหมิวก็จำ ค่อยๆจำค่ะเพราะว่าจำเยอะมันจะปวดหัวมากๆเลยหมิวก็ค่อยๆจำนะคะสำหรับใครที่แบบว่า อยากเอาไปฝึกก่อนเนาะวันจันทร์หมิวส่งให้วันจันทร์หมิวส่งให้นะคะชีตแปลไทยแล้วก็ mp3 นะคะลองเอาไปฝึกดูค่ะ พอหนังสือมาเดือน2วันที่10หมิวก็จะส่งให้อีกรอบนะคะในหนังสือนะคะในหนังสือมันก็จะ มีหมดเลยค่ะมีทั้ง อ่านบทความแล้วก็มีทั้งร้องเพลงชาตินะคะแล้วก็มีข้อสอบนะคะมีหมดเลยนะคะ หนังสือมันรอนานมากๆเลยค่ะเพราะว่าหมิวก็ต้องจองล่วงหน้าเนาะต้องจองล่วงหน้าหมิวก็ถามพี่เขาว่า ประมาณวันที่เท่าไหร่พี่เขาเพิ่งแจ้งมาประมาณวันเดือน2เลยนะเดือน2วันที่10เลยค่ะเดือน2วันที่10หมิวก็กลัวแบบว่าพี่ๆแบบว่าทักมาเนาะทักมาถามว่าสนใจหนังสืออะไรประมาณเนี้ยหมิวก็เลยแบบโอเคถ้าสมมติว่าพี่สนใจนะคะวันจันทร์ หมิวก็จะส่งชีตแปลไทยนะคะแล้วก็ mp3 ให้เอาไปฝึกก่อนล่วงหน้านะคะเอาไปฝึกก่อนล่วงหน้าพอหนังสือมาวันที่เดือน2พอหนังสือมาเดือน2นะคะเดี๋ยวหมิวจะส่งให้อีกรอบก็คือหมิวจะส่งให้2รอบค่ะ วันจันทร์ก็คือ ส่งชีตแปลไทยนะคะให้ไปฝึกก่อนแล้วก็ mp3 นะคะ mp3 แบบนี้ค่ะสามารถฟัง point ในโจทย์นั้นๆเป็น mp3 นะคะสามารถฝึกได้ค่ะ ฟังดูนะคะ
대한 민국입니다.
เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยสามารถฟังฝึกได้คนเดียวนะคะ
2번 태극기의 4개는 무엇이라고 합니까?
อันนี้ฝึกจับ point นะคะฝึกจับ point
검공감리입니다.
อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะคะวันจันทร์หมิวส่งให้ชีตแปลไทยแล้วก็ mp3 นะคะส่วนหนังสือมาเดือน2เดี๋ยวหมิวส่งให้อีกรอบนะคะก็คือส่ง2รอบนะคะสำหรับคนที่แบบว่ากลัวรอนานเนาะกลัวแบบว่ารอนานเอาไปฝึกล่วงหน้าก่อนเอาไปฝึกแบบว่าระหว่างที่รอหนังสือระหว่างที่รอหนังสือเอาไปฝึกก่อนมีทั้งหมด295ข้อเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยที่สุดค่ะมีทั้งหมด5หมวดนะคะประวัติศาสตร์สาธารณรัฐเกาหลี แล้วก็วัฒนธรรมการใช้ชีวิตประจำวันค่ะเนี่ยส่วนมากจะเป็นข้อแบบเน้นๆมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าแบบว่า หมิวแบบว่า หนังสือมันหมดพอดีเลยอ่ะหนังสือมันหมดพอดีแล้วพี่ๆก็ทักมาเยอะมาก สนใจหมิวก็ทักมาเยอะมากนะคะหมิวเพิ่งกลับมาจากไทยนะคะหมิวไปเที่ยวไทยมาหมิวก็บางครั้งหมิวก็ตอบบางครั้งหมิวก็ไม่ตอบนะเพราะอยู่ไทยเนาะอยู่ไทยหมิวก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ไปขึ้นดอยหมิวก็ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์นะคะหมิวก็อาจจะตอบช้าบ้างนะคะตอนนี้หมิวกลับมาเกาหลีแล้วเรียบร้อยนะคะกลับมาเกาหลีแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าใครสนใจนะคะแนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะลองไปฝึกก่อน ลองเอาไปฝึกก่อนนะคะส่งให้วันจันทร์นะคะส่งให้วันจันทร์นะคะหมิวจะส่งให้2รอบนะคะปกติหมิวขายอยู่ที่คู่ละ 65,000 แต่รอบนี้นะคะหมิวส่งให้2รอบหมิวบวกค่าส่งไปอีก 5,000 วอนนะคะเป็น 70,000 วอนนะคะ 70,000 วอนรวมส่งแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือ วันจันทร์หมิวจะส่งชีตแล้วก็ mp3 ให้ไปฝึกก่อน ให้ไปฝึกจดจำก่อนนะคะแล้วพอหนังสือมาเดือน2วันที่10หมิวก็จะส่งหนังสือให้อีกรอบหนึ่งนะคะนี่นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเพราะว่าช่วงที่หมิวไป เขาเรียกว่าอะไรคลิปมันแมสนะมีแต่คนทักมาทักมาทักมาแล้วหมิวก็ไม่ค่อยได้ตอบพอหมิวกลับมาไทยแล้วหมิวก็ค่อยๆตอบ ค่อยๆตอบบางคนก็ลืมไปหมดแล้ว <laughs> นี่นะคะอันนี้ นี่นะคะหมิวก็เข้าเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะคะบางเล่มก็เป็นขาวดำนะคะบางเล่มก็เป็นสีนะคะเพราะว่าสีหมดพอดีแต่ว่ามันก็ดูออกอยู่เนาะมันดูออกอยู่ค่ะว่า ข้อนี้เพราะว่าหมิวเขียนระบุไว้อยู่ว่า point ของโจทย์นี้คืออะไรนะคะ point ของแต่ละโจทย์คืออะไรนะคะมันก็หมิวก็กำกับไว้อยู่นะคะก็เป็นเล่มประมาณนี้นะคะเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาไทยนะคะแปลไทยให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นแนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะนี่ค่ะประมาณนี้295ข้อเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยนะคะแล้วก็หมิวก็จะแนะนำกลุ่มเพื่อนบ้านให้ด้วย กลุ่มเพื่อนบ้านก็คือเวลาเขาไปสอบเขาจะแชร์ข้อสอบกันนะว่าได้อ่านบทความอะไรแล้วเจอ คำถามอะไรเขาจะมาแชร์ทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะแต่ว่ามันแบ่งเขตนะคะเขตอินชอนเขตโซลเขตแทกูเขตมันแบ่งเขตแต่ละเขตนะคะ แล้วก็มีพี่คนนึงเนาะแกทักมามิวส่งของให้แกแล้วแหละมิวส่งของให้แกแล้วเมื่อวานนี้นะเป็นหนังสือแล้วก็ชีตนะคะมิวก็ถามว่าพี่อยู่เขตไหนเดี๋ยวมิวจะส่งกลุ่มเพื่อนบ้านให้ดูนะคะเพราะว่าเวลาเขาสอบแล้วเขาก็จะเอาแนวข้อสอบมาแชร์ให้ดูว่าวันที่เท่านี้เขาได้อ่านบทความอะไรมันก็จะแบบว่า เราก็จะรู้ว่า เราจะเจอคำถามประมาณไหนแนวประมาณไหนอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนกันหรอกค่ะเพราะเขาจะสุ่มเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเอาเขาจะสุ่มบางคนก็เจอไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าเขามาแชร์กันนะเพื่อนบ้านน่ะ เพื่อนบ้านนะคะอันนี้เป็น แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีที่ออกบ่อยที่สุด 295 ข้อนะคะ ถ้าใครสนใจวันจันทร์เนาะ วันจันทร์นะคะหมิวก็จะส่ง mp3 แล้วก็ชีตแปลไทยให้ไปฝึกก่อน พอหนังสือมาเดือน 2 วันที่ 10หมิวก็จะส่งหนังสือให้ตามทีหลังนะคะ นี่ค่ะ มันก็หมิวก็จะไฮไลท์ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มี mp3 เนี่ยสามารถฝึกได้คนเดียว ตอนนี้หมิวก็ฝึกอยู่ค่ะ เนี่ยฝึกฟังจับ point พอเราจด point แล้วฝึกฟังนะคะ
3 번 태 극기의 4개의 의미는 무엇입니까?
เราจับ point นี้คนนี้
검은 하 늘, 고는 땅, 물.
แบบว่าเมื่อก่อนเนาะหมิวก็งงเหมือนกัน point มันคืออะไร point มันคืออะไรอะไรประมาณนี้หมิวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พอหมิวมาเจอหนังสือเล่มนี้เนาะหมิวก็ get ขึ้นมาเลยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองหมิวก็อาจจะเป็นคนที่เข้าใจยากนิดนึงเนาะแล้วหมิวก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าหมิวฝึกข้อสอบ ขอสัญชาติเกาหลีหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันทำให้หมิวจำได้ เพราะว่ามันมี mp3 เราไม่ต้องไปเข้า YouTube เราไม่ต้องไปเข้า Google มันมี mp3 นะ mp3 สามารถเปิดได้ตลอดเลยค่ะ เราไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเข้า Gmail ไม่ต้องเข้า YouTube นะคะ มันเป็น mp3 แล้วก็ข้อสอบนะคะ นี่นะคะ หนังสือก็จะมาเดือน2เนาะหนังสือมิวก็จะส่งให้ทีหลัง ข้อดีของการถือสองสัญชาติมันก็ดี ถ้าเราอยู่ไทยเราก็เป็นคนไทย ถ้าเราอยู่เกาหลีเราก็เป็นคนเกาหลีนะคะ ก็คือคนที่จะถือสองสัญชาติได้ก็คือ ยังไงล่ะ มีแบบว่าเพื่อนบ้านเราเนาะที่สามารถถือสองสัญชาติได้ก็คือเวียดนามแล้วก็ไทย แต่คนจีนเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนจีนก็ถ้าสมมติเขาจะถือสัญชาติเกาหลีแล้วเขาต้องสละสัญชาติจีนนะคะ แต่คนไทยจะดีหน่อย ถ้าเรามีวีซ่าแต่งงานนะคะ แล้วก็
니 밥 먹 어라.
มี ถ้าเรามีวีซ่าแต่งงานนะคะ ก็คือเราสามารถยื่นขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีได้ค่ะ ถ้าเราสอบผ่านเราก็ถือสองสัญชาติค่ะ อยู่เกาหลีแล้วก็เป็นคนเกาหลีอยู่ไทยแล้วก็เป็นคนไทยนะคะ ข้อดีมีเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปต่อวีซ่าตลอดนะคะ อย่างเช่นหมิวเนาะหมิวไม่มีลูกนะหมิวก็ได้วีซ่าแค่1 ปี1 ปี1 ปี ถ้าคนมีลูกสูงสุดได้แค่3 ปีเนาะครบ3 ปีก็ต้องไปต่อ ครบ3 ปีก็ต้องไปต่อ แล้วก็ เราก็คงแบบว่ายังไงล่ะมันก็ ส่วนตัวหมิวนะหมิวว่าสัญชาติเนาะเพราะว่าเรามีโอกาสอยู่แล้วเนาะก็คือเรามีวีซ่าแต่งงานนะแล้วก็สามารถยื่นขอสอบได้ยื่นขอสอบได้ ถ้าเราเป็น มันก็ดีกว่าถือวีซ่าน่ะเอาจริงๆนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวข้อสอบนะคะแนวข้อสอบที่หมิว ฝึกอยู่ตอนนี้นะคะที่หมิวฝึกอยู่ตอนนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมานะคะวันจันทร์หมิวส่งให้ค่ะ ชีทแปลไทยแล้วก็คลิปเสียงพอหนังสือมาเดือน2หมิวก็จะส่งให้อีกรอบนะคะลุยเพื่อสัญชาติเกาหลีไปด้วยกันค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันตอนเย็นนะคะมาฝึกลุยเพื่อสัญชาติเกาหลีไปพร้อมกันจ้าไปแล้วนะคะ ไป